สำหรับใครที่ชอบใส่รองเท้าแตะแบบหูคีบนะฮะ monotone นะสายเป็นสายใสๆสีเดียวกับ พื้นรองเท้าแบบนี้นะฮะจัดไปเลยฮะนะ Rubber Soul รุ่น Fusion 50 นะเป็นรองเท้าแตะแบบ แบบหูคีบนะฮะ ที่สบายเท้ามากๆเนี่ยเพราะว่ามันนุ่มนะมันนุ่ม support เท้าดีนะมีการลื่นทุกคู่เลยนะครับนี่นะการลื่นทุกคู่เลยนะไม่ต้องกลัวลื่นเวลาใส่ไปเดินนะที่ลื่นๆในตลาดสดหรือว่าไปเดินริมทะเลหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่นะเพื่อนใช้ได้ทุกที่ทุกโอกาสนะจะใส่เป็นแบบ วันสบายๆวันหยุดอะไรก็ได้นะเนี่ยสวยมากๆเลยนะสายมันจะเป็นใสๆนะเป็นยางนะไม่กัดเท้านะไม่รัดเท้านะไม่บาดเท้าเลยนะพื้นในการลื่นทุกคู่เลยนะใครอยากจะได้กดได้ที่ตะกร้าหน้าคลิปตรงนี้ได้เลยนะ Rubber Soul รุ่น Fusion 50 นะมีหลายสีมากๆนะนี่นะใครที่ชอบสไตล์รองเท้า monotone นะแล้วสายเป็นสีใสๆแบบนี้นะเนี่ยจัดไปเลยนะ นี่ นะดีมากๆเลยฮะเพื่อนๆนะเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะ ซื้อไปไม่ผิดหวังนะคุ้มค่าจริงๆนะคือบางครั้งเราซื้อรองเท้าดีๆสักคู่เนี่ยนะเพื่อนนะแล้วเพื่อสุขภาพเท้าแล้วเนี่ยมันสำคัญมากๆนะจัดไปครับ นะ Rubber Soul Fusion 50 ถูกใจจริงๆครับ